<laughs> สายฝนติดพ่อนะติดพ่อ
อะไรไม่ให้ไปแล้ว
ติดพ่อมากนะคะเป็นเด็กติดพ่อ
ไม่ไป
ถ้าคนอื่นนี่ก็ไม่อันนั้นนะคะ
มีความพยายาม
พี่ปื้มไม่ยอมไปให้ไปหาพ่อเดี๋ยวโวยวายเดี๋ยวมีโวยวาย ช้างเขาก็จะมีความรักความผูกพันนะคะความผูกพันกับพ่อควานเนาะ เขาก็จะติดพ่อควานนะคะเขาก็เลยจะดูแบบอบอุ่นเหมือนเขาปลอดภัยประมาณนี้นะคะ
ไม่ยอมไปไหนเลย
เพราะว่า ปกตินี่ช้างแยก
มันกลัวมันรู้จักแต่พี่ไงมันก็กลัวมันไม่
แม่ลูกใหม่ๆนี่เขาจะไม่ปล่อยเดินง่ายๆนะคะเพราะว่ากลัวเขาวิ่งเตลิดตื่นตัวตื่นตูมไปแบบ
ใช่มันเหมือนเด็กน้อยแหละ ลูกช้างติดพ่อโอ้ลูกช้างติดโอ้ลูกช้างติด
ทั่วทิศทั่วทางเนาะ เพราะเขาไม่มีแม่นะคะแต่สายฝนนี่เขาจะน่ารักนะคะเพราะว่าเขาติดควานต้นนะคะ
อ่ะเพื่อนเห็นพรมสีอย่างนั้นไหม พรม
ติดแจเลย พ่อไปไหนหนูไปด้วยเขาก็นะอาจจะเป็นความผูกพันตั้งแต่เล็กๆหรือเปล่าเนาะนะคะ
ลองเหยียบ
แหมมันก็ไม่แปลกไหม
ทำไมไม่ไปเล่นนะลูก
ฉันก็ให้เธอทุกวันเนี่ยมา
ทำไมไม่ไปเล่น
เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องนาซ่าก่อนนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมี
น่ารักมากนะคะ เขาก็จะนิ่ง
สนใจแต่พ่อไหน
ภารกิจพิเศษนั่นก็คือเราจะไปรับเพื่อนของ
<laughs> ดูนะคะเบียดพ่อใหญ่เลย
จะมีเพื่อนแล้วเหรอ
เอามาเลยดิ
เดี๋ยวก่อนหนูเป็นลูกคนเดียวไม่ได้หรอคะแม่ ไม่ได้สิลูกเพราะว่าหนูเหงามากเลยจะบอกว่าน้องนาซาเขาเป็นพวกข้อมือลอย
เอาเล่นเลย อ่ะเล่นไป เล่นดิ
นอกจากบางทีก็เหงาได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นได้แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองเราก็เลยทำการซื้อแมวตัวใหม่มาเป็นเพื่อนของนาซา
เล่นดิ อ่ะ อ้าวอ้าวสุดสู้อ้าวอ้าวสุด
<laughs> โวยวายโวยวายโวยวาย
จะเล่นดิเอามาเดี๋ยวเอาโซ่ออกให้มาโอ้
ก็ยังเล่นกันเหมือนเดิมแค่หนูมีเพื่อนใหม่แค่นั้นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องนาซาก่อนดีกว่า
อ่ะเล่นเลย อ่ะเล่นเลยลูก เล่นเลยไม่ต้องมาหาพ่อหรอก
ปื้มไม่เอาปื้มไม่เล่นอันนั้น
มีเป็นแบบผม
ปื้มเอามาเล่นมันก็ขาดหมดสิ เอาไว้ให้ช้างกิน พอแล้วไม่เอาไม่เอา
อร่อยเบคอนอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่แบบ
หาเพื่อนเล่นเนี่ยหาเพื่อนเล่นเลยเด้มาว่ะมาว่ะ
ตรงนี้เป็นอาหารสูตรพิเศษจากของน้องแมวนาซ่าเลย
ไม่สน
นี่คือการทดสอบแมวเราจะมาดูสิว่าถ้ารวมตัวนาซ่าวันนี้เนี่ย
โอ้
เอาอันนี้ออกเลยนี่
เลือกเอาออกเลยไปเล่นลูกบอลดีกว่า
มันใหญ่เกิน ดูกกกละ
โอ้เรียบร้อยนะ
กก
ไม่
ครับเล่นไป
<laughs>
ได้
เล่นเลยไปเล่น
กกไข่
หนูกินข้างล่าง
กับสายฝนหน่อยแล้ว
หนู
เล่นกับสายฝนเลย
ข้างล่างตอนนั้นมันกินไม่ได้ต้องเข้าไปข้างในสิ
เล่นเลยกับสายฝนเลยเอามาแย่งว่ะแย่งว่ะสายฝนบอกไม่แย่ง
นาซ่ากำลังประมวลผลอยู่
อ่อนอ่อนละอ่อนละ
เหยียดแสนเลยไปดูดีกว่ามันจะน่ารักขนาดไหน
ดูสิ โอ้ ลูกสาวอ่อนโพโอ้
หนูก็อยากเจอน้องเหมือน
อยากเล่นบ้างอยากไปบ้างแต่ก็ไม่กล้า
เฝ้าบ้านไป
มาพ่อพาเล่นปะไป
หวง
พ่อพาเล่น
อยากให้พ่อเล่นด้วย
ไหนลูกบอลไหนลูกบอล
เล่นกับแกล้งหนู
<laughs> วิ่งจุกตูดเลยสายฝน
ถึงแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ
โอ้เล่นเหยียบไปอย่างนี้ทำไงนี่
ดูกก
โอ้
<laughs> ระวังแตกอีกลูกนะนี่ลูกสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
โอ้ผลมาไหม ลูกสุดท้ายแล้วนะ
ลูกสุดท้ายที่ FC ซื้อให้นะที่เหลืออยู่ตอนนี้
โอ้เล่นเหยียบไปอย่างนี้นี่
<laughs> นอกนั้นแตกหมดแล้ว
ของหนู
<laughs> ดูสายฝนนะ
ขอฟุตบอลคืนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้ของหนู
ไม่ให้ละ ตัวใหญ่ขึ้นเหยียบทีเดียวนะคะไปเลย
ไปแล้วเอาไปแล้ว
<laughs>
ไม่ให้ แต่บนผมไม่ให้หรอก
โอ้ สายฝนไม้เยอะตรงนี้ลูก
ดู ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกเรื่องอะไรจะให้ของหนู
ความสุขของสายฝนนะคะนี่
ใส่บาตรช้างด้วยค่ะใส่บาตรช้างด้วย
ไงนะ30อ๋อ ดูนะมีเพื่อนเล่นใหญ่เลยโอ้ย
เงินพัน ติดพ่อน่ะติดพ่อมากกว่าน่ะ
ติดควานนะคะติดควานสายฝนติด ควานมากนะคะ
ไปแล้วเล่นบ้างเหอะไหม
ดูนะ
อะไร
เล่นไปก็มาหาพ่อนะคะเล่นไปก็มาหาพ่อ
พ่อเล่นด้วยเล่น
ก็ปล่อยสิปล่อยเตะกันดิ
จะเมื่อย อันนี้มา
<laughs> ไม่รู้ว่าใครจะล้มก่อนใครนะคะ
รู้เล่นเหยียบไปงี้ทำไงเนี่ยโอ้
แม่ผักบุ้งหวงสายฝนแทน
โอ้
<laughs> ไม่มีไพวันให้หวงหวงสายฝนแทน
นานทับไปเลย นี่ทับแล้วกกไข่กกไข่เหรอ ดิ้งบอกเลยบอกเพื่อ
<laughs> ดูทำนะ
ทำ
ดูท่าสายฝนนะ
ไม่ยอมให้นะ
<laughs> เอามาเอาสิมาเอาเลยใครมาเอาได้
ผมน่าจะเล่นได้อย่างนี้ ดู
ปื้มปื้มปื้ม
โอ้ ขี้โกงไว้ฟาวฟาวฟาวลูกพอแล้วฟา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 วใบแดงเลยไฟแดง ไฟแดง
อาจจะกินก่อนกินก่อนเพิ่มพลัง โอ้ย <laughs> เพิ่มพลัง วิ่งหางจุดตูดไปเลย
ถึงได้ก่อนไปกินก่อนไปกินก่อนไป
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน ค่ะก่อน โอ้ยโอ้ยกระถางกระถาง
มานี่มา
กล้วย <laughs> ท่าอะไรก็ไม่รู้สายฝนอะ
เอา จะเล่นอันนี้สิ ไม่สนใจลูกบอลแล้วตอนนี้ โดนเลยโดนเลย
โวยวายโวยวายโวยวาย
พอแล้ว
เอาพยางออกเลยพยางออก เอาออกให้ได้ <laughs> โอ้ยช้างตกมันนะคะตกมันตกมันใหญ่แล้วช่วยด้วย
อยู่ใกล้
ช่วยด้วยสายฝนตกมัน
เราไม่ควรตกอยู่ใกล้
โอ้ยเล่นไปโอ้
โอ้ยฝุ่นตลบเลยอะสายฝน
เอาที่สบายใจอ่ะ
สบายใจ
ความสุขของหนู
ทำลูกบอลทำท่าเล่นไปเลย
โอ้ย
เล่นไปเลย
นานๆได้ออกทีนะคะเอาให้เต็มที่ไปเลย
รู้อ่ะ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เออเอาแล้วเอาที่สบายใจเลยอ่ะ
ลูกบอลรั่ว
<laughs> แต่ละท่าแต่ละท่าดูนะโอ้ยโอ้ยดูนางทำนะดูทำโอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ดูนะดู คุณนายสายฝนทำ
ไม่ได้
อ้าวเปลี่ยนเป้าหมาย มีเสียงด้วย
ดีใจเสียงดังก็ดีใจ
ไม่ได้สนบอล
ไม่สนใจก็ได้ ก็ไม่สนใจ ใครจะทำอะไรพี่ปื้มเอาผ้าออกเลย เอาทั้งผ้า
ถ้าได้บอลแล้วเขาจะกกไว้อย่างเดียวอ่ะ
ชุด เฮ้ยเอาไปตัดเป็นชุดให้ใส่ฝน
ไปล้างไปล้าง
ชุดพังก่อนจะได้ใส่ชุด
เหนื่อยไหมลูก
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
เหนื่อยไหม มันก็ว่ามาเล่นแบบมาแบบมาแย่งมา
ได้ยินเสียงรถไง
นี่
ฟิว นี่ <laughs> คืออะไรอ่ะชวนเหรอสายฝนชวน
แย่งเลยพี่พึ่งแย่งเลย
หรืออะไรก็เรื่องของพ่อ
โอไปโอไปโอนะคะไปโอ
เขาไม่เล่น
โอ้ยตายแล้ว ดูนะคะไปกอด
ดู
ทำไมไม่ชนะ
ดูทำ
ไอ้บอล
เหนื่อย
เขาเหนื่อย
ฮะ
มันรั่ว
ดูแล้วนะ
เออนี่
ดูทำตัวน่ารักมากนะคะ
โอ้ไอ้โอ้ยเนี่ยโอ้โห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 
<laughs> ติดกันมากนะติดมากเลย สาวน้อยผมตั้งของเรา ติดพ่อขนาดเลย ไม่มีแม่กำไรแล้วนะ
โอ้ยคิดเองตัวใหญ่บ่นี่ฮะ
<laughs>
คิดว่าตัวใหญ่บ่นี่
เออ <laughs> มีเป่าด้วย
เอ๊ โพด โพดเด้อ โอ้ยไม่เอามาโยมจะได้ไหม มาโยมมันล็อกนะ มาโยมให้อกเหรอ
ไม่สนไม่สน <laughs> ไม่สนไม่สนได้บอลละ
ขอบอลด้วย
อยากเล่นยังอยากเล่นดีเลย
ใครจะไปวิ่งได้ แต่ตลอดอ่ะฝนไม่รู้เหนื่อยอ่ะ
เออเหนื่อยแล้วได้ไหนเหนื่อยแล้วเผลอเหนื่อยแย่ มานี่มา มานี่มา ชวนเล่นไหนไหนจะชวนเล่นไหน
<laughs> ดูตาแป๋วมากผมตั้งด้วยแล้วก็ตาแป๋วด้วยนะ
ไปอย่างนี้แหละ
เรียบเล่นเล่นเล่นกับสายฝนมา เล่นกับสายฝน
เห็นไหม มีแม่ของพี่ขอหนูบ้างพี่จะไปแยกนี่ได้คืนแล้วอ้าว มีสองลูก ไปลูก